ในคลิปนี้เราจะมาสรุปวิธีการดูบอลโลก 2022 ผ่านแอป TrueID ทั้งบนมือถือและทีวีแพ็กเกจ True Unlock สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับแบบแรกสามารถรับชมผ่านกล่อง TrueID โดยจะต้องสมัครแพ็กเกจ True Unlock TV ก่อน รายละเอียดแพ็กเกจ True Unlock TV สำหรับลูกค้าออนไลน์และ True Convergence เราจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่าง และในคลิปถัดไปเราจะรีวิววิธีการสมัครเปลี่ยนแพ็กเกจเน็ตบ้าน True Online สำหรับเพื่อนที่สมัครแพ็กเกจ True Unlock TV เรียบร้อยแล้ว สามารถรับชมได้ที่ช่อง True Sport 2 และ True Sport 5 ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ใช้เน็ตบ้าน True อยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยรับสิทธิ์ True Unlock TV ให้ล็อกอินเข้า True ID แล้วก๊อปลิงก์ที่เราแนบไว้ด้านล่าง เพื่อไปเช็ครับสิทธิ์ True Unlock TV ดูก่อนค่ะ วิธีถัดมาสำหรับใครที่ใช้ซิม True ให้ไปรับสิทธิ์ True Unlock ก่อน จากนั้นจะสามารถดูช่อง True Sport 2 และ True Sport 5 ได้ในช่วงที่มีบอลโลกเตะ โดยจะต้องใช้เน็ตจากซิม True ในการดูเท่านั้น ใช้เน็ตบ้านดูไม่ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปวิธีการรับสิทธิ์ดูบอลพรีเมียร์ลีกฟรีไปแล้ว ซึ่งจะคล้ายๆกันค่ะ สุดท้ายนี้ไม่สามารถรับชมการถ่ายทอดสดบอลโลกจาก TrueID เว็บไซต์ได้ ถ้าข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องต่อไปขอบคุณค่ะ